ซีรีส์คำนวณตาดอกเบีย้ยเงินฝากข,อข้อท้อปิกวันนี้ฝากเงิน170,000บาทกับแคมเปญเงินฝากประจําพิเศษ7เดือนให้อัตราดอกเบีย้ยสูงถึง2.2%จากธนาคารแ a n d ดาแลนด์แนะครับบุคคลธรรมดานะฝากเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการฝากกด, like, กด comment, ไกลค์กดซับสไคร b ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ บัญชีเงินฝากประจำพิเศษ7เดือนนะครับอัตราดอกเบีย 2. 2้ย2.2%ต่อปีนะครับ 1. สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาที่เป็นลูกค้าใหม่ของธนาคารนะครับถือสัญชาติไทยอายุตั้งแต่15ปีขึ้นไป 2. การเปิดบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ7เดือนฝากเงินครั้งแรกและฝากเพิ่มแต่ละครั้งต้องไม่ต่ำกว่า100,000บาทขึ้นไปและยอดเงินฝากรวมทั้งบัญชีเดี่ยวและหรือบัญชีร่วมต้องมียอดรวมกันไม่เกิน100ล้านบาทต่อรายการลูกค้านะครับทุกสาขาทุกช่องทาง รวมกัน 3. ธนาคารจะจ่ายดอกเบีย้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝาก7เดือนเท่านั้นพร้อมหักภาษีนที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสัมพาระกำหนดเอาไว้4นะครับเงื่อนไขาการถอนก่อนครบกำหนดหากฝากไม่ถึง3เดือนธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบีย้ยหากฝากตั้งแต่3เดือนขึ้นไปแต่ไม่ครบกำหนดระยะเวลาการฝาก7เดือนนะครับธนาคารจะจ่ายดอกเบีย้ยตามระยะเวลาที่ฝากไว้จริงในอัตราดอกเบีย้ยเงินฝาก ประเภทออมทรัพย์นะครับที่ใช้ประกาศณวันที่ฝากนะครับสำหรับลูกค้าประเภทเดียวกันและหักภาษีณที่จ่าย5นะครับกำหนดเงินคงเหลือแต่ละรายการฝากไม่ต่ำกว่า1 0 0 0 0แบาทและลูกค้าไม่สามารถทํารายการถอนหรือโอนจนทําให้ยอดคงเหลือแต่ละรายการต่ํากว่า1 0 0 0 0แบาทได้ยกเว้นกรณีการทํารายการถอนเพื่อขอปิดแต่ละรายการฝากหรือปิดบัญชีเท่านั้น 6. นะครับเมื่อครบกํานหนดระยะเวลาการฝากเงินนะครับแต่ละรายการสําหรับเงินฝากประจําพิเศษแบบไม่มีสมุดคู่ฝากธนาคารจะทําการฝากอัตโนมัติให้เป็นระยะเวลาการฝาก12เดือน ตามประเภทของลูกค้าโดยได้รับอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขาตามที่ธนาคารประกาศในขนาดนั้นระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่19สิงหาคม2567ถึง16มกราคม2568หรือจนกว่ายอดเงินฝากรวมทั้งแคมเปญจะครบ2,000ล้านบาทนั่นเองนะครับคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ7เดือน212วันเงินต้น1 7 0 0 0 0บาทดอกเบี้ย2.2%ดอกเบี้ยที่รับ2,172บาท 27สตังค์นะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับไม่เกิน20,000บาทนะครับก็ไม่เสียไม่เสีย15%นะไม่เสียอดอกเบี้ยหักภาษีนิดหน้าที่จ่าย15%นะครับเพราะนั้นรับไปเต็มๆเลยสรุปเงินต้น170,000บาทบวกดอกเบี้ย2,172บาท27สตางค์เป็น172,172บาท27สตางค์นั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้และกลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากในทุกๆวันนะครับเราจะผัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดโดๆในประจำเดือนต่างๆนะครับมาพูดคุยกันทุกท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติม,ตมได้เลยนะครับใต้คลิปวิดีโอนะทุกคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กด s u b ส c r i b ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะ ก่อนจากการอสังหารวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งเลงให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะครับ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก2นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ตต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ4นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายไดยแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกนทิวอารโค้อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทําการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับมาเป็น ด้วยแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยง,งานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีมา้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุม บัญชีม้าสิม,ม้าบัญชีอาบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอีวอลเลตด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกปเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพ,พื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ